สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ เรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เราจะมาติดตามกันในส่วนของการพัฒนาเชิงบวกอย่างต่อเนื่องของภาคส่งออกสินค้าเกษตรไทยค่ะ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็ยินดีนะคะในแนวทางการทำงานที่รัฐบาลเนี่ยได้มีการกำหนดเอาไว้ ส่งผลถึงการพัฒนาการเชิงบวกอย่างต่อเนื่องของภาคส่งออกสินค้าเกษตรไทย แล้วก็ยืนยันค่ะว่ารัฐบาลเนี่ยจะมุ่งในการพัฒนาขีดความสามารถ ขับเคลื่อนภาคการเกษตรอย่างมั่นคงยั่งยืน เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดี พร้อมกำชับคุณภาพสินค้าเกษตรไทย ต้องได้มาตรฐานในเวทีโลกนะคะ โดยนายกรัฐมนตรีค่ะกำชับการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินหน้าตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีในการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร มุ่งสู่การเป็นครัวโลกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ขับเคลื่อนนโยบายเกษตรและก็อาหาร สาม เอส S แรกนะคะก็คือความปลอดภัยทางอาหารหรือ Safety ค่ะ S ที่สองก็คือความมั่นคงหรือ Security นะคะ แล้วก็ความยั่งยืนของทรัพยากรนิเวศและการเกษตรนะคะก็คือ Sustainability โดยไทยค่ะยังได้ทำความร่วมมือระหว่างประเทศในการพัฒนาแล้วก็แลกเปลี่ยนองค์ความรู้และก็เทคโนโลยีเพื่อการวิจัยและพัฒนาของไทยต่อไปด้วย ซึ่งล่าสุดนะคะทางกรมวิชาการเกษตรกับหน่วยงานภาคการเกษตรของสหรัฐเนี่ยก็ได้มีความร่วมมือด้านการเกษตรแบบใหม่หรือ Smart Agriculture นะคะแล้วก็ภาวะภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ Climate Change เพื่อที่จะนำไปสู่การพัฒนาการวิจัยการเกษตรของไทยต่อไปด้วย จากแนวทางของรัฐบาลนะคะเพื่อการพัฒนาและการยกระดับคุณภาพและมาตรฐานสินค้าเกษตรไทยส่งผลให้ตัวเลขการส่งออกผลไม้สดแล้วก็แปรรูปของไทยเนี่ยนะคะดีขึ้นตามลำดับ โดยกระทรวงพาณิชย์ค่ะก็เปิดเผยนะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถส่งออกผักผลไม้สดแล้วก็แปรรูปเนี่ยรวมกันได้ถึง สี่จุดห้า ล้านตัน คิดเป็นมูลค่า สองแสนเก้าหมื่น ล้านบาท และในเดือนมกราคมจนถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสามารถส่งออกผักผลไม้สดแล้วก็แปรรูปไปแล้วกว่า สองจุดแปดสอง แสนตันค่ะ คิดเป็น หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท นอกจากนี้นะคะยังได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมเพื่อเป็นการรักษาตลาดเดิมแล้วก็เพิ่มตลาดใหม่ที่มีศักยภาพในหลายประเทศนะคะ นายกรัฐมนตรีก็ยังเน้นย้ำในส่วนของการทำงานด้วยการประเมินผลการดำเนินนโยบายเป็นระยะ แล้วก็ปรับทิศทางอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ผลของนโยบายเนี่ยเป็นไปตามทิศทางที่ส่งผลดีที่สุดค่ะรวมทั้งเน้นการบูรณาการนะคะการทำงานของทุกหน่วยร่วมกันโดยในส่วนของสินค้าเกษตรเองรัฐบาลก็มุ่งที่จะผลักดันการส่งออกสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพนะคะปลอดภัยแล้วก็ได้มาตรฐานระดับสากลสนับสนุนความมั่นคงทางอาหารในเวทีระหว่างประเทศตามนโยบายครัวไทยสู่ครัวโลกซึ่งในโอกาสนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ขอบคุณนะคะการบูรณาการความร่วมมือจากหลายฝ่าย ทั้งในส่วนของภาครัฐเอกชนเกษตรกรทั้งในและก็ต่างประเทศที่มีความร่วมมือจนเห็นความคืบหน้าเป็นรูปธรรมส่งเสริมเกษตรกรผู้ค้าผู้ส่งออกไทยเพิ่มโอกาสทางการค้าค่ะพร้อมสร้างชื่อเสียงให้สินค้าไทยนะคะแล้วก็เพื่อเกษตรกรไทยทุกคนด้วยค่ะและเรื่องราวต่อมานะคะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันในส่วนของ การวิจัยพัฒนาการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ที่นำมาป้องกันประเทศค่ะทั้งนี้เนี่ยก็ทำไปนะคะควบคู่กับการสร้างความร่วมมือภาครัฐเอกชนมิตรประเทศเพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์และยุทธภัณฑ์ด้วยนะคะโดยทางด้านนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะพลเอกธนิชชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยพลเอกชูชาติบัวขาวผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศพลเอกจิรวิทย์เดชจรัสศรีผู้อำนวยการศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารพลโทพรมงคลพึ่งเสมาผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธและพันเอกชัดพงษ์พันพยัคฆ์ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการก็ได้เข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์นะคะการจัดนิทรรศการอุตสาหกรรมป้องกันประเทศจัดโดยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและก็สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศซึ่งก็เป็นการนำเสนอผลการดำเนินงานด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในรูปแบบการจัดนิทรรศการเพื่อเผยแพร่และก็ประชาสัมพันธ์ในส่วนของราชการนะคะหน่วยงานต่างๆและประชาชนทั่วไปเนี่ยก็ได้รับทราบถึงผลการดำเนินงานที่สำคัญเกี่ยวกับการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์รายการที่จำเป็นเพื่อพร้อมรบนะคะแล้วก็เป็นการสนับสนุนให้ภาคเอกชนดำเนินกิจการอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเพื่อผลิตใช้ในราชการและการพาณิชย์ซึ่งทำให้ทุกภาคส่วนค่ะเกิดความเข้าใจแล้วก็มีทัศนคติที่ดีต่อทหารมากขึ้นนะคะรวมทั้งเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศให้สามารถพึ่งพาตนเองได้และมีศักยภาพในการแข่งขันระดับสากลต่อไปด้วย ในโอกาสนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้เยี่ยมชมนิทรรศการศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธและสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศเพื่อที่จะบูรณาการขีดความสามารถโดยจัดทำการวิจัยพัฒนาและผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สามารถนำมาทดแทนการนำเข้าจากต่างประเทศและนำไปใช้งานได้จริงนะคะโดยการพัฒนาปืนเล็กยาวขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรซึ่งเป็นการต่อยอดจากงานวิจัยของกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้สามารถนำมาใช้งานได้จริงโดยเริ่มดำเนินการนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันและมีแผนนำเข้าประจำการค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะนอกจากนี้ทางสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ร่วมกันวิเคราะห์ทางวัตถุศาสตร์และก็ทางวิศวกรรมค่ะโดยวัสดุที่ต้องการนะคะสามารถจัดหาได้ภายในประเทศจนได้ปืนต้นแบบที่มีความยาวลำกล้อง สิบสี่จุดห้า นิ้วและ ยี่สิบ นิ้วเข้ารับการทดสอบจากคณะกรรมการกำหนดมาตรฐานยุทโธปกรณ์กระทรวงกลาโหมจำนวน สิบห้า สถานีรวมทั้งทดสอบการจัดหาวัสดุชิ้นส่วนแล้วก็ดำเนินการผลิต Pilot Lot นะคะจำนวน ยี่สิบห้า กระบอกที่ได้มาตรฐานระดับสากลในราคาต้นทุนที่ต่ำกว่าการจัดซื้อจากต่างประเทศค่ะในส่วนของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะคะหรือว่า ดี ที ไอ ก็ได้วิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่พร้อมจำหน่ายให้กับเหล่าทัพประกอบไปด้วยอากาศยานไร้คนขับรุ่น ดี ไอ ศูนย์หนึ่ง นะคะ ดี ไอ ศูนย์สอง เป็นผลงานวิจัยที่เป็นต้นแบบอุตสาหกรรมพร้อมผลิตและก็ขายทั้งนี้ค่ะสองรุ่นเนี่ยก็ได้ผ่านการทดสอบทดลองการใช้งานมาในระดับหนึ่งแล้วจากเหล่าทัพนะคะโดยเฉพาะ ดี ไอ ศูนย์สอง ก็ได้ผ่านการรับรองจากคณะกรรมการมาตรฐานยุทโธปกรณ์กระทรวงกลาโหมแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งสองระบบเนี่ยก็เป็น ยู เอ วี นะคะมาตรฐานทางทหาร สอง ค่ะเป็นในส่วนของหุ่นยนต์เก็บกู้วัตถุระเบิดนะคะหรือว่า อี โอ ดี Robot รุ่นหนูนาค่ะแล้วก็รุ่น D Empire เป็นหุ่นยนต์ที่สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะคะได้ร่วมวิจัยพัฒนากับสถาบันการศึกษารวมทั้งได้รวบรวมความต้องการจากหน่วยงานภายในกระทรวงกลาโหมเพื่อทำการวิจัยให้ตรงกับความต้องการนะคะของหน่วยจนสามารถตอบสนองความต้องการแล้วก็ต้นแบบอุตสาหกรรมทั้งสองรุ่นรวมทั้งได้ผ่านการรับรองมาตรฐานของคณะกรรมการมาตรฐานยุทโธปกรณ์กระทรวงกลาโหมแล้วเช่นกันปัจจุบันค่ะก็สามารถเข้าสู่กระบวนการผลิตแล้วก็ขายได้แล้วหนึ่งรายการนะคะก็คือรุ่นหนูนาโดยมีกรมสรรพาวุธทหารเรือกองทัพเรือค่ะเป็นผู้จัดหาแล้วก็อยู่ในกระบวนการจัดหาอีกหนึ่งรายการนะคะได้แก่ The Empire โดยมีกรมสรรพาวุธทหารอากาศกองทัพอากาศเป็นผู้จัดหา สำหรับการร่วมทุนกับบริษัทเอกชนนะคะแล้วก็ได้มีการจัดทำโครงการวิจัยยานเกราะล้อยางแบบ แปดคูณแปด พยัคฆ์ทะเลนะคะให้กับกองทัพเรือตามบันทึกข้อตกลงระหว่างกันโดยการวิจัยพัฒนาตอบสนองการใช้งานให้กับนาวิกโยธินทั้งนี้ค่ะผลงานดังกล่าวได้ผ่านการรับรองมาตรฐานจากคณะกรรมการมาตรฐานยุทโธปกรณ์กองทัพเรือแล้วและปัจจุบันนะคะบริษัทก็ได้รับเชิญเข้าสู่กระบวนการจัดหาของกองทัพเรือในการจัดหายานเกราะลำเลียงพลแบบ แปดคูณแปด ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะซึ่งในการผลิตก็มีชิ้นส่วนในประเทศประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของโครงการผลิตอากาศยานไร้คนขับร่วมกับมิตรประเทศก็คือประเทศจีนนะคะเพื่อให้เกิดการต่อยอดองค์ความรู้โดยมีกองทัพบกเป็นผู้ใช้งานและจากการวิจัยค่ะก็ทำให้ในส่วนของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศเนี่ยนะคะได้ต้นแบบอุตสาหกรรมของอากาศยานไร้คนขับรุ่น ดี พี ยี่สิบ โดยพร้อมส่งมอบให้กับกองทัพบกในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้แล้วก็ปัจจุบันค่ะทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศเนี่ยนะคะก็ได้ทำวิจัยต่อยอดเพื่อให้ได้อากาศยานไร้คนขับแบบติดอาวุธตามดำริของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็คือรุ่น ดี พี ยี่สิบ ทับ เอ นะคะซึ่งสามารถส่งให้กองทัพบกได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ทดลองขับเคลื่อนหุ่นยนต์ตรวจการขนาดพกพารุ่นหนูนาเวอร์ชั่นที่สี่และหุ่นยนต์เก็บกู้วัตถุระเบิดรุ่น The Empire เวอร์ชันสี่นะคะพร้อมกับกล่าวว่ารัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการวิจัยพัฒนาการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ที่นำมาป้องกันประเทศและสามารถนำมาทดแทนการนำเข้าจากต่างประเทศแล้วก็นำไปใช้งานได้จริงนะคะในกองทัพด้วยราคาที่ต่ำกว่าการจัดซื้อจากต่างประเทศซึ่งเป็นการยกระดับการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้และคิดค้นผลิตภัณฑ์งานวิจัยที่ช่วยสร้างผลผลิตและนำไปใช้งานด้านการป้องกันประเทศได้อย่างเป็นรูปธรรมนอกจากนี้นะคะก็จะต้องเสริมสร้างการวิจัยและพัฒนาควบคู่ไปกับการสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐเอกชนและก็มิตรประเทศในการสร้างองค์ความรู้และแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีนะคะเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์และยุทธภัณฑ์พร้อมทั้งส่งเสริมนวัตกรรมด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศโดยหน่วยงานภาครัฐต่อไปด้วยนั่นก็คือในส่วนของการวิจัยนะคะพัฒนาผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ที่นำมาป้องกันประเทศค่ะและเรื่องราวต่อมาค่ะในช่วงเดือนนี้นะคะก็จะเป็นในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ค่ะเรามาดูในส่วนของคณะรัฐมนตรีนะคะที่ได้มีการรับทราบถึงเก้าแนวทางสืบสานสงกรานต์วิถีไทย ร่วมสานใจสู่สากลค่ะเพื่อเป็นการตอกย้ำคุณค่าที่รัฐบาลได้มีการผลักดันนะคะให้สงกรานต์ในไทยเนี่ยเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติของยูเนสโกค่ะโดยทางด้านนางสาวทิพานันท์สิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเปิดเผยผลการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะว่าทางคณะรัฐมนตรีนะคะมีมติรับทราบแนวทางการรณรงค์เพื่อสืบสานคุณค่าทางวัฒนธรรมเนื่องในประเพณีสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิดสืบสานสงกรานต์วิถีไทยร่วมสานใจสู่สากลตามที่กระทรวงวัฒนธรรมได้เสนอนะคะเพื่อกำหนดแนวทางการรณรงค์เพื่อสืบสานประเพณีสงกรานต์และแนวทางการประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ประเพณีสงกรานต์ในโอกาสที่ไทยเสนอเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อยูเนสโกรวมทั้งการดูแลทรัพย์สินสุขอนามัยและความปลอดภัยของประชาชนนะคะซึ่งเป็นประเด็นที่รัฐบาลให้ความสำคัญเพื่อให้ประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติได้รับความสุขจากประเพณีสงกรานต์นี้ค่ะโดยแนวทางการรณรงค์ภายใต้แนวคิดสืบสานสงกรานต์วิถีไทยร่วมสานใจสู่สากลก็มีอยู่ด้วยกันเก้าข้อดังนี้นะคะข้อที่หนึ่งค่ะขอความร่วมมือหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนร่วมกันจัดกิจกรรมประเพณีสงกรานต์มุ่งเน้นการสืบสานคุณค่าสาระของประเพณีอันดีงามพร้อมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สู่การรับรู้ของชาวต่างชาติสองค่ะส่งเสริมให้จังหวัดต่างๆใช้พื้นที่ในการจัดกิจกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรมในประเพณีสงกรานต์นะคะ สาม การรณรงค์ให้ประชาชนร่วมกันสืบสานคุณค่าสาระและสิ่งที่ควรทำของประเพณีสงกรานต์เช่นทำบุญตักบาตรสรงน้ำพระและขอพรผู้สูงอายุค่ะ สี่ รณรงค์ให้แต่งกายที่สร้างภาพลักษณ์ความเป็นไทยนะคะเช่นผ้าไทยผ้าท้องถิ่นชุดไทยย้อนยุคค่ะหรือชุดสุภาพเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อสร้างการรับรู้ถึงอัตลักษณ์ความเป็นไทยต่อชาวต่างชาติค่ะ ห้า ขอความร่วมมือหน่วยงานต่างๆนะคะสนับสนุนศิลปินพื้นบ้านเพื่อถ่ายทอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมและให้เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปนะคะร่วมการสืบสานประเพณีค่ะหกค่ะหน่วยงานด้านความมั่นคงความปลอดภัยและด้านบริการประชาชนบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวนะคะมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะ เจ็ด ขอความร่วมมือประชาชนที่ใช้ยานพาหนะและใช้ถนนให้ปฏิบัติตามกฎหมายกฎจราจรอย่างเคร่งครัดค่ะ แปด การจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับกลุ่ม หกศูนย์แปด นะคะ ให้รักษาตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และโรคทางเดินหายใจ เพื่อสุขอนามัยที่ดีของผู้ร่วมงานค่ะ เก้า ส่งเสริมให้ภาครัฐ เอกชน และประชาชนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประเพณีสงกรานต์ทั้งในระดับท้องถิ่น ระดับประเทศ และนานาชาติ ในโอกาสที่สงกรานต์ในไทยนะคะ เป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ที่เข้าสู่การพิจารณาของยูเนสโกค่ะ ในส่วนของแนวทางสืบสานสงกรานต์วิถีไทย ร่วมสานใจสู่สากลนี้นะคะ ก็จะเป็นการตอกย้ำคุณค่าของประเพณีวัฒนธรรมไทย ที่รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มีการผลักดันให้สงกรานต์ในไทย เป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติที่ยูเนสโกนะคะ ซึ่งยูเนสโกเนี่ยก็จะพิจารณาขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในไทย เป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติเนี่ยนะคะ ภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ด้วยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมไทยนะคะที่มีความเป็นมานะคะที่น่าสนใจเป็นกุศโลบายต่างๆ รวมไปถึงการสืบสานประเพณีที่มีมาตั้งแต่โบราณเนี่ยนะคะ ให้กับชาวโลกนะคะ ได้รับรู้แล้วก็เข้ามาท่องเที่ยวกันนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศไทยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปะนิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทยหัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชน